กลับมาพบกับผม Toze Channel ต่อในช่วงที่สองของรายการ Flash Guess นะครับ ถามเร็วตอบเร็วครับ ถามปุ๊บตอบปั๊บถามปุ๊บตอบปั๊บถามปุ๊บปั๊บ โหแบบฟ้าแลบฟ้าผ่าแบบรวดเร็วทันใจ นะครับถามเองตอบเองโดยการที่ถามเร็วตอบเร็วๆแบบนี้มีให้เวลาคิดไม่เกินสิบวินาทีต้องตอบ ต้องฟันธงไปเลยต้องเลือกเลยว่าเป็นใคร ว่าง่ายๆทีนี้เรามาลองทายผลการแข่งขันเลือกตั้งผู้ว่าสกนะครับ สิบห้าเขตฝั่งธนก่อนเลยเริ่มจากฝั่งธนก่อน นะง่าย Flash Guess เราจะแฟดโดยที่เราจะไม่ทายตรงๆหรือจะฟันธงไปตรงๆว่าใครจะชนะเลือกตั้งนะครับแต่ว่า อ่าเราจะทายว่าใครมีลุ้นอ่าในแต่ละเขตเลือกตั้งโดยที่จะไม่บอกชื่อตรงๆเราจะใช้วิธีการบอกเบอร์ นะครับเอาเป็นว่าบอกเบอร์เสร็จแล้วข้ามไปเขตเขตถัดไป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 ไปเลยนะ เราจะไม่เอ่ยชื่อผู้สมัครนะครับโอเคเริ่มครับเขตแรกครับทวีวัฒนา ผมเลือกไว้เหรอ สอง อ่าสี่ สองกับสี่ครับ โอเคต่อไปครับ ตลิ่งชัน หนึ่งกับหกครับ ต่อไปครับบางพลัด หนึ่งสี่ห้าครับเขตนี้ยากหน่อยเพราะว่ามีตัวเต็งลุ้นกันถึงสามเบอร์ ต่อไปครับบางกอกน้อย สองกับสี่ครับ หนองแขมครับ โอเคครับสองสี่ห้า อ่าบางแคครับ โอ้โหเขตนี้เขตนี้ค่อนข้างจะยากนิดนึงนะ อ่ะมีใครบ้างมีสอง มีห้า มีหก แค่นี้พอสองห้าหก ต่อไปครับเขตภาษีเจริญ โอ้เขตภาษีเจริญนะครับ ยากมาก ให้ผมเลือกผมเลือกหนึ่งสี่หก สามคนเลย เป็นมันเป็นไปได้หมด ต่อไปครับบางกอกใหญ่ หนึ่งกับสามครับ โอเค อ่า ธนบุรี ธนบุรีนี่โหตัวเลือกเยอะมากๆแต่ว่าตัวเต็งผมคือหนึ่ง แล้วก็ห้า โอเค อ่ามีไหมเจ็ดอ่ามีสามเบอร์ครับ คลองสานครับ โอเค โหตัวเต็งเยอะมากๆให้ผมเลือกนะหนึ่งห้าหก ต่อไปครับบางบอน บางบอนนี่โอ้โหลุ้นกันมันมากสองสามห้า อ่าต่อไปครับจอมทอง อ่าตัวเต็งนะครับสี่กับแปด บางขุนเทียนครับ บางขุนเทียนหนึ่งกับสี่ครับ ลาดบัวนะฮะ สามกะถ้าให้เลือกอีกคนนึงนะต้องมีแบบคนที่มาลุ้นพร้อมจะเบียดแย่งหรือว่าสูสีใช่ไหม ผมมองนาทีนี้ผมมองว่าน่าจะเป็นหก สามกับหก ต่อไปครับเขตทุ่งครุ สี่กับแปดครับโอเคครบสิบห้าเขตฝั่งธนบุรีไปเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นกับพวกผมต่อช่วงหน้าได้กับฝั่งพระนครบ้างนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะเอาโซนไหนเขตไหนก่อนบ้างนะเพราะฉะนั้นไล่เรียงกันดีๆนะไม่งั้นเดี๋ยวงงว่าเอ้พูดไปแล้วหรือยังอะไรอย่างเงี้ยนะครับพบกับผมต่อช่วงหน้าช่วงที่สามของรายการช่วงนี้บ้านก่อนสักครู่หนึ่งครับ